สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Second Piece นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีหา Pickaxe แล้วก็สอนวิธีใช้นะครับ ส่วนใครที่มี Pickaxe แล้วแต่ไม่รู้วิธีใช้งานเนี่ย จะต้องทำยังไงนะครับ ถ้าคุณเล่นบนคอมไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นในมือถือได้หรือเปล่านะ ถ้าคุณเล่นบนคอมนะครับ ถ้ากดใช้งานไปแล้วจากกระเป๋าแล้วเนี่ยนะครับผมตอนแรกมันจะอยู่ในกระเป๋านะครับ หมวดไอเทม ตอนนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหมถ้ากดใช้งานไปแล้วแล้วมันหายไป ไม่ขึ้นอะไรเลยอย่าตกใจนะครับ ให้กดตัว M 1ทีนะครับ เห็นไหมถ้ากดตัว M ปุ๊บมันก็จะทำการขุดนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมรู้ก็คือที่ขุดมี 2 แบบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ pickaxe แล้วก็เป็นสว่านเจาะนะครับผม การขุดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสุ่มของที่เราจะได้นะครับ ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก gem พวกของ craft ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนวิธีการที่เราจะขุดได้เนี่ยจะต้องดูณตรงจุดที่เราอยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นคำว่า safe zone เนี่ยสามารถขุดได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้น safe zone ขุดไม่ได้ เข้าใจนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะได้ pickaxe แบบผมนะครับ ก็สามารถไปเอาได้ที่ตรงนี้เลย คือจะต้องบอกงี้ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยมันเอาได้ตอนเลเวล 5,000 นะครับ แต่พอมีอัปเดตใหม่มาเนี่ย มันเหมือนจะต้องเลเวล max ขึ้นไปนะครับผม เพราะตอนที่ผมเล่นเนี่ยเลเวลที่สามารถไปเอาได้คือ 8,500 นะครับ แต่คนอื่นไปเอาได้ตอน 5,000 เรามาที่เกาะแห่งนี้นะครับ เราจะเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมเขายืนขุดแร่อยู่หาก่อนนะครับ หายไปไหนแล้ววะเขาจะอยู่แถบๆนี้แหละนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าในอัปเดตเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะตอนแรกเขาจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขาจะยืนขุดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ตรงนี้เลยแต่ตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ หายไปเลยนะครับสงสัยขุดเพชรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับ มาเอาได้ที่ตรงนี้นะ ส่วนสว่านเนี่ยผมไม่มีนะครับ คาดว่าน่าจะต้องเติมนะ คิดไว้ว่าน่าจะต้องเติมนะครับผม อันนี้น่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาเนี่ย เป็นโต๊ะ enchant เหรอหรืออะไร ไม่รู้ไม่ได้สนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะได้ที่ขุดนะครับเวล 8,500 นะครับ ตอนนี้มันตันนะ ประมาณนี้ ไปละ บ๊ายบายครับ